ใครที่มีปัญหาในเรื่องคู่ครองนะคะไม่สมหวังผิดหวังทุกครั้งไปนะคะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่นะคะให้ลองมาฟังคลิปนี้นะคะมีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านได้แนะนำการถอนคู่สัจจะนะคะให้เพื่อนๆทำบุญกองบวชพระบวชใหม่หรือว่าเณรบวชใหม่นะคะให้ร่วมบุญให้โอนทำบุญก็ได้นะคะสามกองกองละสิบเก้าบาทนะคะทุกครั้งที่เราโอนทำบุญนะคะให้ทำจบในครั้งเดียวนะคะในบุญเดียวนะคะให้โอนสามครั้งครั้งแรกสมมุติว่าเพื่อนๆโอนเสร็จนะคะค่อยเพื่อนมาพนมมือนะคะอธิษฐานนะคะดังนี้ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บัดนี้ลูกชื่อให้บอกชื่อนามสกุลนะคะขอยกเงินนี้ให้เป็นทานเพื่อสร้างพระรูปใหม่เณรรูปใหม่ให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาขอบุญนี้จงบังเกิดแก่คู่ชีวิตของข้าพเจ้าในอดีตชาตินับถอยหลังไปสามภพสามชาติจากชาตินี้ที่เขาไม่มีบุญได้มาเกิดครองคู่กับลูกในชาตินี้ให้เขาได้รู้ถึงความประสงค์ของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลนะคะว่าข้าพเจ้าขอตัดภพตัดชาติกับเขานับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดขอให้เขาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าที่มิอาจรักษาสัจจะที่ให้ไว้ได้ว่าจะครองคู่อยู่กินแต่หากยังไม่สิ้นซึ่งวาสนาขอให้รออยู่จงดีและช่วยให้ดูแลรักษาอย่าทำลายด้วยบัดนี้เปลี่ยนภพชาติมิอาจจดจำและถึงเวลาคงจักได้ไปครองคู่อยู่กินหากบุญและศีลเสมอกันจากนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่งดงามได้มีคู่ครองที่นำพากันไปสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิดก็เป็นอันเสร็จนะคะสำหรับคำอธิษฐานนะคะพออธิษฐานเสร็จนะคะก็ให้เพื่อนๆโอนร่วมบุญครั้งที่สองแล้วก็ให้เพื่อนๆยกมือขึ้นแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ว่าคำอธิษฐานเหมือนกับครั้งแรกนะคะพอทำเสร็จครั้งที่สองนะคะก็ให้เพื่อนโอนเงินครั้งที่สามแล้วก็ให้เพื่อนๆยกมือขึ้นอธิษฐานก็กล่าวคำอธิษฐานเหมือนกับบทแรกนะคะก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับคำอธิษฐานทั้งสามครั้งนะคะพอทำเสร็จทั้งสามครั้งนะคะก็จะมีบทสวดอุทิศบุญกรวดน้ำนะคะให้พระแม่ธรณีด้วยนะคะแล้วก็ให้ไปทำบุญที่ศาลหลักเมืองนะคะอันนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามอีกคลิปหนึ่งต่อจากนี้ไปนะคะเพราะว่าคลิปมันยาวนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนนะคะสำหรับใครที่เชื่อนะคะก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามนะคะสำหรับใครที่ไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านได้นะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ